คุณรู้ใช่ไหมครับว่าพวกเขาสองคนเนี่ย คบกัน
โอ้ยหูสิคะ นั่งมองจากดาวอังคารยังรู้เลยค่ะ
ดี งั้นผมขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ ผมไม่สบายใจเลยที่ให้มาร์คคบกับลูกคุณ ผมว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่เหมาะกัน
แล้วแบบไหน มันถึงเหมาะสมล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะ ฉันเห็นเขาสองคนก็ดูมีความสุขดีนะคะ
ตอนนี้มันก็อาจจะใช่นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อเขาเรียนจบแล้วทำงานสร้างครอบครัว ถึงวันนั้นเนี่ย มาร์คจะยังมีความสุขอยู่หรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะยังไงผมก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุด
คิดว่าแค่นั้นมันพอหรือไง
แล้วพ่อรู้ได้ไงว่ามันไม่พอ ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะหน้าเงินแบบพ่อ
มาซา
ผมรักพี่วีครับ เพราะพี่เขาทำให้ผมมีความสุข